จะให้ดูความนุ่มค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่อง Tienjary สะใภ้ไต้หวันนะคะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาทำขนมปังนุ่มค่ะ นุ่มมาก เห็นไหมคะ สูตรและวิธีทำไม่ยากเลยนะคะ นุ่มค่ะ นุ่มมาก เดี๋ยวเราไปชมวิธีทำกันดีกว่าเนาะ ไปเลยค่ะ เราเริ่มกันที่โยเกิร์ตนะคะ 120 กรัมเนาะ ไข่ไก่ค่ะ 1 ฟอง น้ำตาลทรายนะคะ 30 กรัมค่ะ แล้วก็ยีสต์1ช้อนชาครึ่งนะคะ ใช้ยี่ห้อนี้เนาะ คนทุกอย่างเข้ากันค่ะ ใช้เป็นแป้งอเนกประสงค์ธรรมดานะคะ เดี๋ยวขอร่อนนิดนึง เพราะว่าเผื่อมีเศษสกปรกอะค่ะ ไม่ร่อนก็ได้นะคะ เกลือป่นค่ะ นี่เราก็ไม่ปลายช้อนนะคะ เกลือ ใช้มือดีกว่าค่ะ มือนี่ล้างสะอาดแล้วนะคะ นวดได้ลักษณะนี้แล้วนะคะ ก็ให้เราค่อยๆเติมเนยค่ะ เนยละลายนะคะเป็น50 กรัมค่ะ ก็ขยำจนกว่าเนยเขาจะซึมเข้าไปในเนื้อของแป้งค่ะ เขาเป็นลักษณะเหนียวๆแยะๆอย่างนี้นะคะ ก็ให้เราใช้เพื่อนๆจะเอาออกมานวดข้างนอกก็ได้นะคะ แต่พี่จะใช้วิธีการ ทุบแบบนี้เอาค่ะ ง่ายและสะดวกดีเนาะ ทำจนกว่าจะเนียนค่ะ ส่วนตัวพี่เหวี่ยงไปทั้งหมด 5 นาทีนะคะ ก็ทุบไปนวดไปนะคะ จนแป้งเขาเนียนอย่างนี้เนาะ ให้เขาแบบนุ่มเนียนฟิล์มนิดนึงเราก็สามารถเก็บค้างคืนไว้ได้ประมาณ 3 คืนค่ะ ก็ประมาณนี้ได้ค่ะ ก็ไม่ต้องฟิล์มมากนะคะ แค่นี้ใช้ได้แล้วค่ะ แล้วจากนั้นเราก็ รวบเขาไว้ด้านล่างเหมือนเดิมนะคะ รวบหน้าเขาขึ้นเนาะทำให้เขาเนียน คลุมด้วยพลาสติกแรปค่ะ ทิ้งเขาไว้1 ชั่วโมงหรือขึ้นเป็น2 เท่า แล้วเราค่อยกลับมาขึ้นรูปกันค่ะ 1 ชั่วโมงผ่านไปแล้วค่ะ ก็ขึ้นได้ประมาณนี้เนาะ เพราะว่าไต้หวันยังอากาศเย็นอยู่ค่ะ แต่ก็ใช้ได้แล้วนะคะ ก็คือกดแล้วเข้าไปรอยนิ้วบุ๋มลงไปค่ะ จากนั้นเราก็แบ่งแป้งออกเป็น2ก้อนเท่าๆกันนะคะ แล้วเราก็รีดแป้งออกเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าค่ะ ก็ทำตามนี้เลยนะคะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ให้เราเอาเนยค่ะ ลงไปบนด้านหน้านะคะ ก็ไม่ต้องบางมากเนาะ ให้เขาเห็นเนื้อเนยนิดหน่อยค่ะ เขาจะได้หอมกลิ่นเนยนะคะ แล้วให้เราเอาลูกเกดนะคะ นี่แช่น้ำไว้แล้วค่ะ คือเขาจะ แห้งค่ะ เก็บไว้นาน แห้งนิดนึงเนาะ โรยลงไปเลยค่ะ จากนั้นเราก็พับขอบด้านข้างขึ้นมานะคะ ทั้งสองข้างเลยค่ะ พับขึ้นมาให้ก็ห่อลูกเกดให้มิดนะคะ แล้วเราก็ม้วน ด้านที่เราห่อลูกเกดโรยลูกเกดไว้ครึ่งเดียวนะคะ ครึ่งของสี่เหลี่ยมผืนผ้าค่ะ แล้วเราก็ค่อยๆม้วน ให้เขาสวยนิดนึงเนาะ ประมาณห่อลูกเกดมิดแล้ว เราก็ใช้ มีดค่ะ ตัดให้เป็นเส้นห่างประมาณครึ่งเซนนะคะ เป็นเส้นๆ อย่าให้ขาด ด้านบนนี่ยังเป็นเนื้อติดกันอยู่นะคะ ก็ทำตามแบบนี้เลยนะคะ ตัดเสร็จแล้วเราทำการม้วน ครึ่งที่เหลือค่ะ ม้วนมาด้านบนให้สุดแบบนี้เลยนะคะ ขออนุญาตค่ะ เขายังไม่ค่อยขาดเท่าไหร่เนาะ ก็ปาดให้เขาขาดออกจากกันเลยค่ะ เขาจะได้สวยๆ เพื่อที่เราจะทำการยัดลูกเกดไปตามร่องนี้นะคะ วันนี้จะใช้เป็นอลูมิเนียมฟอยล์แบบ กล่องสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ ก็วางใส่ไปเลยเนาะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวขอจัดแต่งนิดหน่อยนะคะ เมื่อได้อย่างนี้แล้วก็ให้เราทำการ ปิดหน้าขนมนะคะ ให้เขาขึ้นเป็น2เท่าเนาะ ประมาณ 20 นาทีค่ะ เดี๋ยวรอชมกันต่อไปเลยค่ะ ค่ะ ก็ผ่านไป พอประมาณแล้วนะคะ เขาก็ขึ้นได้แค่นี้ค่ะ จากนั้นก็ให้เราทาด้วยไข่เนาะ ไข่1ฟองค่ะ ผสมน้ำค่ะ พอดีนมหมด แล้วเราก็นำลูกเกดนะคะ แต่งหน้าค่ะ เพื่อความสวยงามนะคะ ก็ต้องทำแบบเบามือค่ะ มากน้อยนี่แล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยนะคะ ก็เดี๋ยวแต่งไปเรื่อยๆเนาะ ทำตามนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรานำไปอบกันเลยนะคะ ค่ะ ก็เข้าเตาอบแล้วนะคะ อบด้วยไฟ 160 องศาค่ะ เป็นเวลา 20 นาทีเนาะ เดี๋ยวเราค่อยมาชมกันค่ะว่าเขาจะสุกหรือเปล่า เสร็จแล้วนะคะ จะให้ดูความนุ่มค่ะ เห็นไหมคะ ดูนะคะ นุ่มค่ะ นุ่มมาก ถูกใจขอกำลังใจคนละ1ไลค์1แชร์ช่วยกดติดตามและสั่นกระดิ่งด้วยนะคะ คลิปนี้ขอลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่คราวหน้า บ๊ายบาย